ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่อง PATTAMAONE นะครับ เดี๋ยวนี้เราก็มาอยู่กันใน map All Star Tower Defense กันเช่นเคยนะครับ เราก็ห่างหายกันไปนานนะครับเราทำการทำคลิปของเราเนาะก็ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างด้วยนะครับแล้วคุณผู้ชมแล้วก็ พี่รู้สึกว่า All Star มันเงียบๆยังไงไม่รู้นะไม่ค่อยมีอะไรให้ทำคอนเทนต์ก็ไม่ค่อยมีนะครับเดี๋ยวนี้พี่จะเอาตัวละครมา vs กันนะครับ ก็คือจะเป็นตัวละครบากิกับ พ่อของเขานะครับของพ่อของบากินะครับคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่า 2 ตัวนี้นะครับ ว่าตัวละครไหนโหดกว่ากันนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปนี้กันเลยนะครับ ก็เลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง PATTAMAONE นะครับโอเคครับคุณผู้ชมเราก็เข้ามาอยู่ในโหมด training กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะไป วางตัวละครเจ้าบากิกับพ่อของเขาเลยนะครับนะคุณผู้ชมนะก็สองตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็พี่รู้สึกว่าตัวละครนี้มันก็ โหดอยู่นะสองตัวเลยพี่แต่พี่ยังไม่รู้เลยว่าสองตัวนี้นะครับ ว่าตัวไหนมันโหดกว่ากันนะครับ อีกตัวหนึ่งธาตุแสงครับ อีกตัวหนึ่งธาตุมืดนะ เอาดีเอาดีถ้าเขาบอกว่ามืดจะแพ้แสงนะครับผู้ชมแปลว่าแสงก็ต้องเก่งกว่าถูกไหมมาโอเคครับผู้ชมราคาขั้นแรกนะครับ ราคาที่500นะครับ ทั้งหมด2ตัวเลยนะราคาวางที่500นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไป spawn แป๊บนึงขอเพิ่ม spawn แป๊บนึงแล้วกันนะโอเคคุณผู้ชม สัก100,000เลยแล้วกันนะฮะ ไป โอเคนะครับขั้นแรกนะครับเดี๋ยวเราจะอัพกันนะครับก็เดี๋ยวเราดู damage กันก่อนดีกว่านะผู้ชมนะก็ตัวนี้นะครับของพ่อบากินะครับก็ 1,962 นะครับ damage นะที่เหลือเท่ากันนะผู้ชมแล้วก็อันนี้ 1,831 นะจะน้อยกว่านะ เวล10เท่ากันเลยนะครับคุณผู้ชมนะ แต่ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองอัพดูอ่ะสังเกตดีๆก็คืออันนี้จะตีเร็วกว่านะ1วินะก็ไม่ได้เยอะมากนะครับคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราอัพขั้นแรกกันเลยนะครับไปขั้นแรกราคาอยู่ที่800นะครับอัพไปเลยตัวนี้ก็อัพนะครับนี่ เราอัพทุกแสนเดียวไปเปล่าวะอันนี้น่ามีอยู่ที่ 4,142 นะครับอันนี้ 3,684 นะครับคุณผู้ชม โอเค พี่ว่าเราอัพผิดว่ะเดี๋ยวเราขอตัดตรงนี้ก่อนเอาใหม่ครับคุณผู้ชมพี่ว่าเลือดมันเยอะไปนะขออภัยด้วยขออีกทีนึงกันนะพี่ว่าเลือดมันเยอะไปกับการเรารีวิวนะครับโอเคตอนแรกพี่ว่าจะไปเร็วเดี๋ยวเราไปแบบช้าๆแล้วกันนะคุณผู้ชมนะโอเคครับไปขั้นที่2นะครับราคาอยู่ที่ 1,500 นะครับแล้วเป็นเพิ่มมาอีก 3,500 นะผู้ชม ราคาเหมือนราคาพ่อจะแพงกว่านะครับอันนี้ราคาอยู่ที่ 1,000 นะครับ damage เพิ่มมาอีก 3,000 อันนี้ damage อันนี้ 7,600 นะครับห่างกัน 1,000 มันจะห่างกันไม่ถึง 1,000 ด้วยอะเพราะนี้มัน 6,700 นะส่วนอันนี้มันจะ ส่วนอันนี้มันจะประมาณ 7,600 นะครับผู้ชมเดี๋ยวเราอัพต่อเลยนะครับต่อไปนะครับราคาขั้นที่3นะครับอยู่ที่ 2,000 นะครับแล้วเป็นเพิ่มมาอีก 4,900 นะแล้วก็ skill ใหม่ด้วยนะ2ตัวเลยเอ้ยตัวเดียวดิ ตัวเดียวอันนี้เป็น A บวกนะครับเป็น A บวก combo อันนี้เอาตอนนี้ห่างกัน 2,000 แล้วประมาณ 1,500 แล้วกัน ตอนนี้ damage ห่างกัน 1,500 นะครับผู้ชม อันนี้เราอัพเป็นหมื่นอัพแสนมาอ่ะโอเคป่ะ ก็ตัวเหมือน บากิจะอัพเยอะกว่านะใช่ไหม ขั้นมันน่าจะเยอะกว่ามันน่าจะเยอะกว่านะครับแต่นี่คนดูระยะ บากิจะดีกว่าแล้วก็ V ด้วยโอเคเดี๋ยวเราอัพอีกขั้นหนึ่งแล้วกันนะครับขั้น4นะ พ่อของบากิอยู่ที่2,750นะครับเราเป็นพออีก6,800นะฮะ ต่อไปอีกตัวหนึ่งบากิก็คือราคาอยู่ที่1,500นะครับเราเป็นพออีก3,900ตอนนี้ห่างกันโอ้ยพอสมควรนะคุณผู้ชมนี่ห่างกันพอสมควรนะเดี๋ยวนะ ทำไมมันเริ่มโหดขึ้นเดี๋ยวเราอัพอีก200,000แล้วกัน spawn มาเลย ต่อไปนะครับราคา อัพกันเลยนะครับขั้นที่5นะครับไป 4,000 นะแล้วก็ damage เพิ่มอีก 9,200 นะครับตัวหนึ่งก็ 1,700 นะ damage เพิ่มอีก 4,000 นะเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ B combo แล้ว ตอนนี้ ขั้น5แต่เหมือนบากิอะอัพขั้นเยอะกว่านะครับคุณผู้ชม โอเคต่อไปนะครับอันนี้เพิ่มแต่ damage ว่ะต่อไปขั้นที่6นะครับB combo นะครับราคาอยู่ที่ 5,000 นะ damage เพิ่มอีก 10,900 นะครับอัพไปเลย อันนี้ก็ด้วยอัพไปเลยอ่ะอันนี้ก็อยู่ที่ 22,800 นะครับส่วนพ่อบากิก็ 39,000 แล้วนะผู้ชมแต่เราลองดูว่าระยะพ่อบากิไม่เพิ่มเลยนะครับส่วนบากินี่เพิ่มมา10แหละ โอเคต่อไปนะครับราคาขั้น7นะครับ 8,000 นะแล้วก็ damage เพิ่มมาอีก 21,000 นะครับ อันนี้ด้วยนะครับราคาอยู่ที่ 1,950 นะครับ damage เพิ่มมาอีก 4,400 นะครับ C combo ว่ะ เดี๋ยวนะทำไมมันตายไวจังจะขอเพิ่มอีกเยอะๆเลยแล้วกัน 500,000 เลย 500,000 เลย อ่ะโอเคคุณผู้ชมมาละ บากิเหมือนจะดีกว่านะถ้าเอาดีอ่ะถ้าจะจริงๆอ่ะคุณผู้ชมน่าจะดีกว่านะครับเพราะระยะอะไรถึง damage จะน้อยกว่านิดนึงแล้วกันต่อไปขั้นสุดท้ายแล้วนะครับราคาที่2 ล้านเลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราอัพให้ถึงบากิถึงขั้นเกือบขั้นสุดท้ายแล้วกันต่อไปนะครับราคาอยู่ที่แบบ 1,950 นะได้เป็นเพิ่มอีก 4,000 ต่อไปขั้น8ขั้น9นะครับราคาอยู่ 2,000 นะครับเพิ่มมาอีก 4,000 นะผู้ชม damage โอ้โหนี่อันเยอะกว่าจริงต่อไปนะครับเดี๋ยวนะอันนี้มัน น่าจะพอๆกันป่ะโอเคต่อไปขั้น9นะครับราคาที่ 2,250 นะครับได้เป็นเพิ่มอีก 4,000 นะแล้วก็ D combo นะครับผู้ชม อันนี้ 40,000 แล้วนี่ 60,000 อยู่เลยโอเคต่อไปอีก 2,800 นะครับผู้ชมได้เป็นเพิ่มอีก 4,000 นะครับ ต่อไปขั้นที่12นะครับราคาอยู่ที่ 3,500 นะครับได้เป็นเพิ่มอีก 4,800 นะครับคุณผู้ชมนี่อ่ะเราดูความแตกต่างแล้วกันก็นิดเดียวอ่ะ ราคามันก็นิดเดียวนะเดี๋ยวเราลองกดอัพพร้อมกันเลยอ่ะปรับเนี่ยผู้ชมตอนนี้ก็มันห่างกัน 10,000 ป่ะ แต่พี่รู้สึกว่าระยะมันดีกว่านะไอเนี่ย ไอบากิอ่ะ ทุกคนคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับแต่พี่รู้สึกว่าบากิมันดีกว่านะเอาความรู้สึกส่วนตัวนะแต่ยังไงบากิก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วป่ะ อ่ะดูเลย แล้วบากิก็ตีไวกว่าด้วยนะผู้ชมอ่ะเรากด skill เลย1,900,000อันนี้ก็ 1,100,000 3 วิอ่ะ60ระยะมันดีกว่าคุณผู้ชม อ่ะคุณดูคิดเห็นยังไงกับ2ตัวนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่กดไลค์กด subscribe ช่องPATTAMAONEนะครับ เดี๋ยวพี่จะทำคลิปบ่อยๆแล้วกันนะผู้ชมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ